สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงที่มาของสมการไฮเพอร์โบลานะคะ จากบทนิยามไฮเพอร์โบลาเนี่ยคือเซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ซึ่งผลต่างของระยะทางจากจุดใดๆ ไปยังจุดที่ตรึงอยู่กับ ที่ทั้งสองจุดมีค่าคงตัว โดยค่าคงตัวนี้ต้องน้อยกว่าระยะห่างระหว่างจุดคงที่ที่ตรึงอยู่กับจุดทั้งสอง นะคะ เรียกจุดที่ตรึงกับ ที่ทั้งสองจุดนี้ว่าจุดโฟกัส อันนี้ก็จะเป็น จุดโฟกัสตรึงอยู่กับ ที่ทั้งสองนะคะ เนี่ยเนี่ยจะเป็นจุดโฟกัสของไฮเพอร์โบลานั่นเอง ดังรูปนะคะ อันนี้รูปตัวอย่างนะ อ่า สมการไฮเพอร์โบลาเนี่ยค่ะก็คือเช่นเดียวกับวงรี จะสามารถหารูปแบบมาตรฐานของไฮเพอร์โบลาโดยให้โฟกัสอยู่บนแกน x ที่จุดลบ c ศูนย์และ c ศูนย์ อ่าดังรูปนี้เห็นไหมคะ โฟกัสอยู่ที่จุดลบ c ศูนย์ อ่าลบลบ c ศูนย์ และโฟกัสอยู่ที่จุด c ศูนย์ จากบทนิยามนะคะ จะได้ว่าถ้าจุด P เนี่ยที่มีพิกัดอยู่ ที่จุด x y เป็นจุดใดๆบนไฮเพอร์โบลาแล้วค่าสมบูรณ์ของ px พี เอฟ หนึ่ง ลบ พี เอฟ สอง เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกเสมอ สมมุติว่าจำนวนจริงบวกนี้นะคะ เราจะให้เป็น สอง เอ โดยที่ สอง เอ เนี่ยต้องน้อยกว่า สอง ซี เราก็จะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ ของ พี เอฟ หนึ่ง ลบ พี เอฟ สอง เท่ากับ สอง เอ ถ้าใครงงยังงงก็ย้อนกลับไปดูที่ที่มาของสมการวงรีได้นะคะ จากคลิปก่อนหน้านะ อ่าแล้วก็แทนค่า พี เอฟ หนึ่ง ไป ค่า พี เอฟ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ square root x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง ลบด้วย square root x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง นี่ก็จะเป็นค่าสมบูรณ์นะคะ เท่ากับ สอง เอ เขียนเครื่องหมายให้ เท่ากับให้ตรงกัน แล้วทำการถอดค่าสมบูรณ์ออกก็จะได้ว่า square root x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองลบ square root x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับบวกลบ สอง เอ อ่าเราก็จะทำการย้ายข้างสมการนะคะอ่าโดยฝั่งซ้ายก็จะเหลือเป็น square root x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับ บวกลบ สอง เอ จากลบ u ก็ย้ายกลายมาเป็นบวก อ่า บวกด้วย square root x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง ต่อมานะคะเราจะทำการถอด square root ก็คือทำให้ square root หายไปโดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการอ่าสมการฝั่งซ้ายก็ได้เป็น x บวก c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองอ่า square root ยกกำลังสองก็ทำให้ square root หายไปแล้วนะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะได้เป็น สี่ เอ ยกกำลังสองบวกลบ สี่ เอ square root x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวกด้วย x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองจากกำลังสองสมบูรณ์สู่กำลังสองสมบูรณ์ก็ได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ x ยกกำลังสองบวกสองด้านหลังก็คือบวกสอง c x บวกหลังยกกำลังสองคือบวก c ยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วย y ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ เอ ยกกำลังสองบวกลบ สี่ เอ square root x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวกด้วยกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมก็คือหน้ายกกำลังสองลบสองหน้าหลังคือลบสอง x c แล้วบวกหลังยกกำลังสองคือบวก c ยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วย y ยกกำลังสองสมการฝั่งซ้ายก็จะเหลือเป็น สี่ ซี เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ ยกกำลังสองเท่ากับ บวกลบ สี่ ซี เอ square root x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย y ยกกำลังสอง สมการฝั่งซ้ายก็ได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ a ยกกำลังสองเท่ากับ บวกลบ a square root x ลบ c ทั้งหมด ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง ต่อมาเราก็จะทำการยก กำลังสองทั้งสองข้างของสมการเพื่อให้ square root หายไป ได้เป็น cx ลบ a ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองคูณด้วย x ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง โอเค ต่อมานะคะ ก็ จากกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยก็จะได้เป็น c กำลังสอง x ยกกำลังสองลบ สอง ca ยกกำลังสอง x บวกด้วย a ยกกำลังสี่เท่ากับ a ยกกำลังสองคูณด้วย x ยกกำลังสองลบ สอง cx บวก c ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง เท่ากับ c ยกกำลังสอง x ยกกำลังสองลบ สอง ca ยกกำลังสอง x บวก a ยกกำลังสี่ เท่ากับ อ่ะคูณ a ยกกำลังสองเข้าไปได้เป็น a ยกกำลังสอง x ยกกำลังสองลบ สอง c a ยกกำลังสอง x บวกด้วย a ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองคูณกับ y ยกกำลังสอง หาบรรทัดต่อมาก็ได้เหลือเป็น c ยกกำลังสองคูณกับ x ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองคูณกับ x ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองคูณกับ c ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง อ่า ต่อมาจัดรูปต่อนะคะ ก็จะได้เป็น c ยกกำลังสอง คูณ x ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสอง x ยกกำลังสอง ลบ a ยกกำลังสอง y ยกกำลังสองเท่ากับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น a ยกกำลังสองคูณกับ c ยกกำลังสอง ลบด้วย a ยกกำลังสี่ อ่ะต่อมา เราดึง x ออกใช่ไหมอ่ะ x เป็นตัวร่วม ใช่ไหมคะก็จะเหลือ c ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองทั้งหมดคูณด้วย x ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองคูณกับ y ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองคูณด้วย c ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองหานี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง จาก a เนี่ยมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่า c ดังนั้น c ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองเนี่ยจะมากกว่าศูนย์ และจากสมการที่หนึ่ง จะได้ x ยกกำลังสอง หารด้วย a ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสองส่วนด้วย c ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง อันนี้ให้เป็นสมการที่สอง ให้ b ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับ c ยกกำลังสองลบด้วย a ยกกำลังสอง โดยที่ b เนี่ยมีต้องมีค่ามากกว่าศูนย์และจากสมการที่สอง นะคะ จะได้ x ยกกำลังสอง ส่วนด้วย a ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสอง หารด้วย b ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่า จากสมการ ที่ได้นะคะคือสามารถ คือสมการไฮเพอร์โบลาโดยไฮเพอร์โบลาตัดแกน x ที่จุด a ศูนย์และลบ a ศูนย์เนี่ยเราจะเรียกว่าจุดยอดของไฮเพอร์โบลาและไม่ตัดแกน y เนื่องจากเมื่อให้ x ศูนย์ x เท่ากับศูนย์นะคะในสมการไฮเพอร์โบลาจะได้ว่า ลบ y ยกกำลังสองเท่ากับ b ยกกำลังสองซึ่งไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเลยนอกจากนั้นนะคะจากสมการไฮเพอร์โบลาเนี่ยก็จะได้อีกว่า x ยกกำลังสอง ส่วนด้วย a ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งบวก y ยกกำลังสองส่วน b ยกกำลังสอง ดังนั้น สมการ ไฮเพอร์โบลา จะได้ว่า x ยกกำลังสองส่วนด้วย a ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งบวก y ยกกำลังสองส่วนด้วย b ยกกำลังสองและ หนึ่งบวก y ยกกำลังสอง ส่วนด้วย b ยกกำลังสองมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ดังนั้น x ยกกำลังสองจะมากกว่าหรือเท่ากับ a ยกกำลังสอง และจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ a หรือ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ a นั่นเอง อ่าทั้งหมดนี้ก็จะคือที่มาของสมการไฮเพอร์โบลานะคะ